ส่วนตอนนี้เราอยู่กับคณะกรรมการท่านหนึ่งนะฮะที่วันนี้มาเป็นกรรมการกับเรานะครับได้รับเกียรติจากคุณแซคชุมแพนั่นเองสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้ได้มาเห็นกับตาได้มาเป็นกรรมการเอง
อุ๊ย ตื่นเต้นครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรกรรมการนะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นสักขีพยาน
ใช่ครับ ครับ
นะครับผมก็ตั้งแต่ขั้นตอนการ ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ขั้นตอนการออกรางวัลคือ
ครับ อืม
คือทุกแบบทุกอย่างตรวจสอบได้นะครับบอกได้เลยว่าทุกคนมั่นใจได้
ครับ โอ้ธรรมดาอยู่บนเวทีในร้องเพลงแต่คราวนี้ขึ้นเวทีมาเป็นกรรมการ
ครับผม ครับ ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็แอบลุ้นอยู่ครับผม
ครับ <laughs> ครับได้มาเป็นกรรมการเองก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ครับผม
นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแซคชุมแพด้วยให้เกียรติมาเป็นกรรมการในการออกรางวัลในครั้งนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็หมดเวลาในการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนแล้วในโอกาสนี้นะฮะผมและก็คุณแซคชุมแพขออนุญาตลาคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ